แห่ยินดีจตุรงค์ถือฤกษ์มงคล ออกรถหรูป้ายแดง ไม่พลาดส่องเลขเด็ด ธุรกิจครัวลุงลงลูกค้าแน่นตลอด และยังมี JR Green ทั้งร้านกาแฟให้ลูกสาว และภรรยามาคอยดูแล ไหนจะงานในวงการบันเทิง ยังมีต่อเนื่องไม่ได้ขาด ล่าสุดตลกรุ่นใหญ่จตุรงค์ ม๊กจ๊ก หรือลุงรงโพธาราม เผยภาพถอยรถเบนซ์ป้ายแดง พร้อมทั้งบอกด้วยว่าทำไมต้องออกรถวันที่ 5 ธันวาคม วันมงคลไง ด้านคนบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดี และอวยพรกันรัวๆ อาทิ ดีใจด้วยครับ ปังๆนะคะลุง ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เฮงเฮงปังๆนะคะ ใช้แล้วเฮงเฮงครับ เดินทางปลอดภัยครับ ยินดีด้วยค่ะน้อง เป็นต้น งานนี้ไม่พลาดเซียนหวยแอบส่องป้ายแดงของตลกดัง รถเบนซ์ทะเบียนป้ายแดง 7612 เพื่อนำเลขเด็ดไปเสี่ยงโชค งวดวันที่ 16 ธันวาคมนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ